ทางตรเนี่ยก็ได้ จากท่านผบตรนะครับ ท่าน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์เนี่ยได้มอบหมายให้ผมเนี่ยลงมา กำกับดูแลในเรื่องยาเสพติดอยู่แล้วเนี่ยก็ได้สั่งการให้ ทางตำรวจนครบาลโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับแล้วกับผู้การปสหนึ่งเนี่ยนะครับ บชปสกับที่ทางนครบาลเนี่ยร่วมกันขยายผลดูที่ว่าจะได้ไปถึงไหนอย่างไร ก็ได้เจอตัวยาเสพติดพวกนี้ทั้งหลายแหล่ที่ บุคคลคนนี้เขาไปจากเป็นคนสิงคโปร์มานะฮะแล้วก็ไปอยู่หลบหนีไปอยู่เมืองไทยมานานแล้วนะครับ เวลาหลายสิบปีแล้วแล้วก็มา อาชีพก็คงมาคงปล่อยของให้นักท่องเที่ยว เป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะนะครับ แล้วหลบหนีมานานเท่าไหร่เนี่ย ครอบครัวมีไหม อยู่ที่ไหน ฮะ ไม่อยู่ด้วยกัน เป็นคนสิงคโปร์ ใช่ไหม เราเป็นคนอะไร สิงคโปร์